มาพี่น้อง มาแกะมะขามนำกันนะคะ นี่นะคะ แม่เพียวสิแกะใส่กะละมังนะคะพี่น้อง มะขามฝักใหญ่ๆค่ะนี่ มาเบิ่งนำกันนะคะ จะทำมะขามแช่อิ่มค่ะพี่น้อง มาเบิ่งวิธีแกะนำกันเด้อ เบิ่งนี่เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิแกะเด้อ ว่าสิเป็นจั่งใด สิแซ่บบ่ของแม่เพียวนะ ชมนำกันค่ะ มันสิเป็นในมะขามแช่อิ่มบ่เนี่ยใด รอน้ำปูนค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังลงไปซื้อปูนขาวค่ะ หน้าตาเพิ่นจะเป็นประมาณนี้นะคะ แม่เพียวแกะแล้วเด้อเนี่ย แกะเปลือกแกะง่ายนะคะ ถ้าเราลวกอีกพอดีค่ะพี่น้อง มันจะแกะง่ายค่ะ
บอก
เออ บน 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 พี่น้องเอ้ย พากันมาเฮ็ดเอ มะขามแช่อิ่มค่ะ นี่ก็ลวกค่ะ ลวก 1 นาทีค่ะ น้ำเดือดจัดๆนะคะพี่น้องนี่ มะขามกับบหลายค่ะ กระสอบหนึ่งค่ะ กระสอบปุ๋ยหนึ่งค่ะพี่น้อง
เอาดึงเลย ไม่ให้กระเจอปุ้ยจัง
เออ มาเบิ่งนำกัน
ไม่ให้กระเจอปุ้ย
มานั่งเลยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งวิธีเฮ็ดเด้อ จะทำมะขามแช่อิ่มค่ะ มาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นอะไร สิเป็นบ่ บ่เป็น ทดลองทำปีแรกค่ะ ถ้าอร่อยก็สิทำหมดต้นเลยค่ะพี่น้อง สิเฮ็ดจำหน่ายเลยบ่บัดนี้ ถ้าเกิดว่าแซ่บหั้น สิพาน้องแกะค่ะบัดนี้ เออ อ่ะ เทเลย เทโจกเลยค่ะพี่น้อง โจกเลย น้ำก็ฮ้อนขนาดนี้ นี่ ทำแค่ครึ่งกระสอบก่อนค่ะพี่น้อง พากันแกะก่อน เพราะว่ามันสิบ่ไหว เพราะว่ามันมะขามมันหลายค่ะพี่น้อง มันหลาย กระสอบหนึ่งบ่ได้ธรรมดาเด้อ นี่ก็ครึ่งเลยล่ะ ครึ่งแล้ว ลวกในกะ 1 นาทีเนาะ
เออ
ลวก 5 นาทีไม่ได้นะคะ เพิ่นจะเละนะคะพี่น้อง แกะเสร็จแล้วก็แม่เพียวก็จะมาแช่น้ำปูนขาวนะคะ แล้วก็สิเชื่อมน้ำตาล แช่น้ำเกลือ ตามสูตรนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ พอต้นไม้เพียวมาจีนแล้วไง กลางเงิน
เฮ้ย อันแบบนี้
ฮะ แม่น่ะ
อันแบบนี้ เออ
แม่น่ะนะ แม่น่ะ
แม่นไหมพอดีเลยนะ
เออเออ เออโอเคสันนี่เราบ่จะได้ให้ดีเนาะ
อืม
<laughs> อีได้จู้เนาะไปกระแลดกระแลดอิดปล่อยไปจู้ นี่ค่ะเจ้าหน้าที่สิยกอีกขึ้นนี่แหละค่ะพี่น้อง นะคะพี่น้องนี่ กาละมังหนึ่งแล้วเด้อนี่เด้อเบิ่งนี่บ่ได้ธรรมดาเด้อนี่เด้อเดี๋ยวสิพากันแกะค่ะลวกแล้วนะคะนี่พี่น้อง ค่ะมะขามกระสอบหนึ่ง ใส่เล่นเป็นปุ๋ยเลยค่ะพี่น้องนี่ เฮ็ดละครึ่งหนึ่งแล้วค่ะนี่ เตรียมแกะแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งฟักแต่ละฟักนี่ มาซีมน้ำข่อยเด้อว่าสิเป็นอะไรสีแซ่บอยู่บ่ นี่ค่ะเบิ่งแต่ละหน่วยนี่ค่ะพี่น้อง แต่ละหน่วยนะคะนี่ เดี๋ยวมาแกะด้วยกันค่ะพี่น้อง มาเบิ่งวิธีแกะ
นึกว่าไปเที่ยว ยังนับ
เกลือมันเค็ม ก็ให้มันบ่ออก
นี่ค่ะพี่น้อง
ระวังเลย
ประมาณจักโลค่ะนางนี่เด้อ10 โลบ่อ้ยู่ดอกเนาะ
โอ ย อยู่แต่10โล
นี่นะคะนี่แช่ใส่นี่เต็มนี่นะคะเอาเต็มถังดำนี่มานี่พี่น้องเอ้ย มะขามกระสอบหนึ่งอันนี้แช่น้ำปูนขาวนะคะนี่ น้ำปูนขาวน้ำปูนใส
ก็เฮ็ดปูนก็ได้แต่มันบ่ต้องเอาในมันออก
นี่ค่ะแช่ไว้สัก 5-6 ชั่วโมงให้มันกรอบๆพี่น้องแล้วก็สิริน น้ำปูนมันออกค่ะแล้วก็สิต้มเกลือต้มเกลือปล่อยให้เย็นแล้วก็ แช่ค่ะแช่อีกคืนนึงแล้วก็เทน้ำเกลือออกแล้วก็แช่น้ำเชื่อมค่ะทีนี้นะน้ำตาลค่ะน้ำตาลใส่แดงเนาะ นี่ก็ปอกแล้วก็ต้องแช่น้ำไว้ค่ะบ่แช่บ่ได้มันสีแดงค่ะพี่น้อง
ตัดต่อเนาะ
อันนี้คือ ลวกแล้วค่ะเบิ่งนี่เบิ่งฟักนี่สะออนค่ะพี่น้อง เบิ่งในฟักนี่โอ้คักขนาด เบิ่งนี่ค่ะ ลวกนะคะนี่ลวกประมาณไม่ถึง1 นาทีเนาะนางเนาะ
เออลวกแล้วก็แกะอย่างนี้
แกะเบิ่งแกะนะ
แกะก็ออก
มาดามเพิ่นแกะค่ะหมดเล็บลาว
เล็บสวยงามเราทำเองนะคะก็เลยไม่ได้แบบอนามัยเนาะเรียนเนาะ
โอ้
กินง่าย
สะอาดค่ะฆ่าเชื้อแล้วนี่ค่ะเพิ่นลงมือเฮ็ดเองเด้อนี่ ซองมาดามเพิ่นกินค่ะบัดนี้
ๆทำเอง
บ่ต้องกินข้าวก็กินแต่มะขามบัดนี้เฮ็ดมะขามเลย มักแนวมักส้ม
ค่ะเอาอะไรมาตูมตามเกียร์
ก็เหาะโจรอีกเหรอเบ้ย
นี่ก็เจาะกล่อง